ใส่สีแล้ว
ไม่เป็นไรทาเลยจ้ะพี่จะเอาบรรยากาศ พี่จะเอาบรรยากาศจริงจัง
ต้องมีเพลงประกอบด้วยเหรอเวลาทาสี
ไม่ใช่ละ
ทาไป ถ่ายรูปไป คุยกันไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่นนท์ เฮ้ยพี่เฮียพูดเรียกสลับกัน
ถ้าเรียกพี่ผิดเรียกเป็นฮั่นโอเคนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะฟ้องพี่ดน
เดี๋ยวก่อนนะ กูพลาดมากเลยใส่เกงตัวนี้มา
อ่ะเป็นไงล่ะครับ
นั่งไม่ได้เลย
นั่นไง ก็รู้อยู่
แป๊บนึง
ถอดเลยปะล่ะ
บอกแล้วดีนะผมใส่กางเกงขาสั้นมา
พูดถึงไม่ใส่กางเกง
ไม่เกี่ยว
พี่เป็นคนที่นี่ป่ะ
คนทุกที่
พี่ฮั่นอ่ะ
คนทุกที่
ก็เห็นเงียบเงียบ
ได้ปะ
แล้วก็ไม่รู้อ่ะ
บังปะโอเคตรงนี้ได้ไหม
ใส่หน้ากาก
เห็นป่ะเห็นพี่ป่ะเข้ามา
ไม่รู้
โอเค
ไม่เห็นไม่คุยด้วยเลย
ครับ
พาแบบเต็มที่มาก ได้ พี่น้ำมีกระเป๋าอะครับ ผมฝากนาฬิกาหน่อยดิ
นะพี่น้ำที่ไหน
นี่ โทรศัพท์โอ้ย AIS โทรมาทวงเงินแล้วนะ ดูชำนาญ
เรา ชอบนะ ชอบใส่ใส่สุด เป็นคนดีนะ
ชุ่มขนาดนี้พรุ่งนี้จะแห้งไหมเนี่ย
แล้วต้องทาสองรอบอ่ะ
ใช่
ทำไมล้อผมมันไม่มีดอกยางแล้ววะ
สึกไงมันเพิ่งบวชเสร็จ
เพิ่งบวชเสร็จเลยอ่ะ
เคยทำป่ะครับ ไม่เคยเลยเหรอ ชื่ออะไรครับ มาจากไหนครับ มาจากสีลม พี่ปุ้มเขาชอบไปนะสีลม
เฮ้ยไม่ใช่ละ
เอานั้น
ไปทำงานเฉยๆ
โอ้
ไม่ได้ชอบไปทำงาน
หนักกว่าอีกหนักกว่าไปเที่ยวอีก
อ๋อ น้องแนน ปีที่แล้วไปป่ะครับ เอ๊ะน้องเขาอยากคุยกับผมป่ะวะพี่
เหมือนไม่นะ
ไปรบกวนเขาจะใช้สมาธิ
ผมถามก็ ปีที่แล้วไปป่ะครับ ดูเขาไม่ค่อยอยากคุยกับผมอะไร โอเคพี่ไม่คุยด้วยก็ได้ เฮ้ยพี่มาช่วยทายางนี้เลยดิ ดูเครียดยังไงไม่รู้
โอ้ย
ฉีดเข้าหน้า เอ๊ะ เฉย ไม่เสียแรงที่ทำงานก่อสร้างมา2 ปี
เป็นกรรมกรนะฮะ
ช่างทาสีนี่แหละ จะเล่นอะไรเหรอ จะเล่นอะไรเหรอ
ไม่มีมุกเลยเหรอ
เออไม่มีอ่ะ แม่
เนี่ยมึงเอาสีเหลืองไปทาขนมปังพี่นนท์
โอ้โห วางยากันเลยเหรอ ไม่เห็นสักที ก็ทาสีแล้วใช่เฮ้ยพี่เราต้องพูดถึงเรื่องทาสี ไอ้นั้นน่ะผมถนัด โอ้ยดูจากการปาดยางก็รู้ของ
ใครไม่เข้าใจเรื่องสีถามก่อนนะคะมันเป็นสนามเรียนรู้ถ้าเกิดเราใช้สีผิดมันจะไม่ถูก
ใช้ผีสิบนะครับ
ถ้าใช้สีผิดมันจะไม่ถูกโอ้
สวัสดีครับคุณปุ้มมาหันหลังมาเดี๋ยวคุณหมอจะขอตรวจภายในหน่อย
ทำไมครับ ไม่ใช่แล้ว
คุณปุ้ม
ตรวจสิวเหรอครับ
ตรวจภายในหน่อยครับผม
เรื่องสีนี่พี่ปุ้มถนัดนะ
ทำไมครับ
ทำไมครับ
ชอบใส่ลายป้ายสีอ่ะอ้าว
โอ้ย
เป็นคนดีเลย
สีแดงไม่ต้องครับเดี๋ยวเลือดพี่ปุ้มนะฮะ
โอ้โหจะดีเหรอ
ที่พูดนี่หมายถึงทุกคนนะคะใครไม่เข้าใจเรื่องสีให้ถามก่อนนะคะ ถ้าไม่ถามผิดแล้วมันใช้ไม่ได้นะคะ
อ้าว
มาแล้วเว้ย
แล้ว
ปากด้วยค่ะ
ปากไหมครับ
ดูนี่ กลัวปะ
ขออันหนึ่ง
พี่เขาดูเหรอ
อ้าวพี่นนท์ไม่โดนจับอีกเหรอ
อ๋อ
ทาสีอะไรดีอ่ะ
พี่ปุ้มน้องเขาเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกหรอกค่ะ
โดนหน้าหนึ่ง
ตั้ม น้องเขาเพิ่งมาครั้งแรก
จริงเหรอ
รับน้องกันดิ รับแบบอาเมนอ่ะ
เฮ้ย สีอะไรดีอะ
สักพักมาครั้งเดียว
แซวเขาจัง
อะไรนะ
เราย้ายไปทาฝั่งนู้นบ้างไหม
เอาพอเรามาฝั่งนี้ก็